มันเป็นสายตาปะ
แว่น
นิดหน่อยมันเป็นสายตาเอียงแต่แบบนิดนึงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีผลเลย
เฮ้ยจริงเหรอไหนนะ
เดี๋ยวเขาล้อเล่นแล้วค่ะเขาล้อเล่นแล้วค่ะ
เอ้ยใช่
ทำไมวะ
ใส่แล้วแบบ เออสายตาเอียง
สายตาเอียงเนี่ยใส่แว่นแบบเพื่อโฮไว้
อ๋อ
เฮ้ย
ถอดออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นยุคก่อน อ้อ
คลาสสิกเหรอ
ตับคลาสสิกอ้อ
อะไรวะเนี่ย
อ่ะใส่แล้วครับ
อ่าใส่แล้วนะคะ อุ้ยชิโนะบอกว่าเป็นโนบิตะ
มันเอียงเหรอ คือยังไงวะมันชัดขึ้นเหรอ
คมชัดขึ้นไหมถ้าเกิดดูอะ
ไม่นะ
ไม่ชัดขึ้นเหรอ
รู้สึกว่าไม่ใส่ชัดกว่า
แสดงว่ามัน
ไม่เท่ากัน
ว่ามันไม่ได้เหมาะกับสายตาพี่ไง
เออ
แต่อันนี้ใส่แบบแม่ง Full HD มากอะ
จริงเหรอมันจะชัดเลยเหรอ
จริง
นั่นนะ
แม่งแบบเพิ่งตอนแรกคิดว่าตัวเองสายตาปกติมากอะถึงเวลาไปไอ้นี่ปุ๊บแล้วแบบ Full HD
จริงเหรอเอ้ยอันเนี้ยแบบไม่ชัดใส่แล้ว
แสดงว่าแบบสายตา
ไม่ชัด
เท่าไหร่วะ
ยังดีอยู่
อันเนี้ยสายตาดีมาก
แสดงว่าพี่วางยังดีอยู่
เขาไม่ได้บอกว่ากูเอียงเท่าไหร่อะแต่เขาบอกว่ากูไม่สั้นแต่เอียง
แต่นี่คือสายตาพร่ามัวมาก
แบบโอ้โห Full HD
ผม สายตาดีอยู่แล้วครับ โอ้โหเนี่ยมองไปเห็นไหมเนี่ย
พี่โก้บอกว่าใส่แว่นแล้วแล้วใส่ใจหรือยัง พี่โก้พิมพ์มา
จริงไหมเนี่ย โก้ไหนอะ
พี่โก้เราเลย
ปาราชิโก้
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 บาราชิก
ปาราชิก
ที่ไอจี ปาราชิโก้
ปาราชิโก้ ก็ใส่แว่นใส่ใจกันใดๆกันไป
เออทำไม
สักหนึ่งนะ
เออ
แบบตกแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคำสร้อยเนาะ
คือติดมาจากพวกเธอไง
เออ